สวัสดีค่ะทุกคนจากคลิปที่แล้วนะคะที่พาทุกคนไปเที่ยวเกาะใต้ฝั่ง West Coast นะคะและได้ไปแวะที่เมืองโฮกิติก้านะคะดูทะเลสวยๆของเขานะคะซึ่งเมืองนี้นะคะมีสัญลักษณ์คำว่าโฮกิติก้าทำด้วยไม้นี่นะคะเก๋มากๆเลยนะคะจากนั้นนะคะก็พาไปที่เมืองฟรานโจเซฟนะคะแล้วก็เอได้บอกเพื่อนว่าเอจะพาเพื่อนๆไปดูธารน้ำแข็งที่สวยมากๆซึ่งกว่าจะเข้าไปดูธารน้ำแข็งได้นี่นะคะจะต้องเดินเข้าไปในป่านะคะเป็นระยะเวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะถึงแม้จะมีความยากลำบากในการเดินเข้าไปนะคะพอไปถึงนะคะ ตระการตามากสวยมากๆเลยนะคะตามเอไปดูกันเลยค่ะว่าจะสวยแค่ไหนค่ะ
ทางนี้เป็นทางเข้านะคะ เราอยู่ตรงนี้ เราจะต้องเดินเข้าไป ข้างในนี้ สิ้นสุดตรงนี้ก็จะเจอ Fox Glacier ตรงนี้ธารน้ำแข็ง อ่ะแล้วเข้าไปเลย ที่ เข้าไปในแบบค่อนข้างเป็นป่าป่าทึบอะ นี่นะคะเขาจะบอก ถ้าเป็นทางปกติคือเดินไป หนึ่งกิโลนะคะ ถ้าเป็นทางนี้ก็ พอๆกันแหละแต่ว่า มันจะเป็นป่าทึบๆหน่อย นี่ เราก็จะเจอ ธารน้ำแข็ง แต่เราไม่ไปทางนี้ เพราะมันดูทึบๆระหว่างทางเราเจอ สระ ไม่ใช่สระดิบ่อ warm spring นะ
ก็อุ่นอุ่น
บ่อน้ำอุ่นอุ่นปะ
อุ่น มันมีกลิ่นของแร่ธาตุลงมาด้วย
เฮ้ยอุ่นจริงๆอ่ะ อืมมีกลิ่นแร่ธาตุด้วยอ่ะอยู่ระหว่างทาง
เหมือนก่อนเคยแช่
เออเป็นแบบตามธรรมชาติเลยอ่ะ
เป็นน้ กรรมฐานเหรอเหมือนกับ
ทุกคนตอนนี้เราเดินมาได้ สิบห้านาที สิบห้านาทีเองนะ มันใช้เวลาเดินเข้าไป หนึ่งชั่วโมง แล้วเวลาเดินกลับอีกหนึ่งชั่วโมงก็เป็นสองชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็น ไม่รู้ว่าออกมาจะค่ำหรือเปล่า
ที่จริงข้างนอกมันไม่หนาวเนาะ
อากาศในป่ากับ ข้างนอก ค่อนข้างแตกต่างกัน ในนี้ค่อนข้างอากาศเย็นเลย ว่าเป็นป่า ป่าใบเฟิร์นแหละใบเฟิร์นเยอะมาก เห็นไหม
ไม่เฟิร์นใหญ่ด้วย
ใบเฟิร์นใบใหญ่มาก ข้างล่างก็จะเป็น ลำธาร ใบเฟิร์นใหญ่มากลำธารที่มาจากธารน้ำแข็ง เหนื่อยเพราะเดินรีบ รีบเดิน <laughs> สี่โมงแล้ว อีกยาวไกล ไป ไปต่อกันค่ะ ป่า มีแต่ต้นต้นเฟิร์นอะ เยอะมาก ต้นเฟิร์นแบบ ใบใหญ่ๆอะ ไม่รู้ออกมา ออกมาหกโมงอะมันจะมืดหรือเปล่า เสี่ยงดูเนาะ อันนี้มันก็ ค่อนข้างจะ มืดแล้วเพราะว่าต้นไม้มันปิดแสงอะ ต้องรีบเดินเข้าไป โอ
ก่อน้เยอะนะ เมื่อก่อนเยอะ
นี่ไง ธารน้ำแข็ง
เนี่ย
จุดนี้
ก่อนเยอะ
โอ้
ตอนนี้เหลือนิดเดียวเองเห็นไหม อืม
แต่ก่อนมัน มันถึงนี่เลยนะ มันยาวถึงข้างล่างเลย อันนี้เหลือ เท่านั้น มาถึงจุดนี้ก่อนที่จะไปถึงยอด ยอดนู้นนี่ ธารน้ำแข็งอยู่ไกลๆริบหรี่ตรงนู้น แต่เห็นตรงนี้ได้ชัดเลย
อุ้ยชัดนะสวยเนาะ
ชัดเลย
อืมอุ้ยสวยสวย
คือ เฮ้ยเหนื่อย คือภาพ
โอ้ยต้อง
ภาพจริงอ่ะ เอ่อมันมันชัดกว่านี้ในกล้องนะ ภาพจริงอ่ะมันขาวแบบสะท้อนกับ
น่ะเห็นไหม
แสงแดดพระอาทิตย์อ่ะ
จริงๆสวยสวยมากเลยอ่ะ
ตอนเนี้ย สี่โมงครึ่ง
โอ้โห
สี่โมงเย็น พระอาทิตย์เริ่มจะตกแล้ว
สวยจริงๆอ่ะไม่ได้อืม มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงเหรอ
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง
โอ้
อะไร
โอ้โย
เหนื่อยมาก
เป็นไงบ้าง
เดินมาสี่สิบ สี่สิบห้านาที
อืม
เป็นลม <laughs> ทางชันมากแล้วเจอจุดนี้จุดแรกนะคะ เป็นจุดชมวิวธารน้ำแข็ง เห็นด้วยตาแบบสวยมากอ่ะ กล้องอาจจะแบบโฟกัสไม่ชัดนะ โหแบบสวยสุดๆอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันข้างใน ไม่ไหวแล้วขาแบบ ตรงนี้ไปทางชัน
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย
อุ้ยตกใจ ตัวอะไรอะ น้องคือตัวอะไร
อืม
แรคคูนเหรอหรือว่าอะไร
นะคุณ
น้องแรคคูน
อืมอร่อยไหมอ่ะ
น้องกินไม่สนใจเลย
อร่อยไหม
<laughs> เจอน้อง ตกใจหมดหรือว่าเจองูซะ โหชันนะคะทางนี้นี่มันจะเป็นแบบนี้ โอ้กว่าจะเข้ามาถึงเหลืออีกสี่สิบนาทีอะทุกคน ไป ไปต่อ ไปแล้ว
ลำบากจริงๆ
พามาลำบากหรอกหนาวด้วยนะ ตอนกลับจะหลงป่าไหมเนี่ยโอ้ชันมากนู่นอีกแล้วหนาวด้วย เปียกด้วย เพราะเมื่อคืนฝนตกโอ้ยชันเดี๋ยวคืนนี้ปวดขาแน่นอนเลย จะไปดูหนอนเรืองแสง คืนนี้จะไปไหวไหมเนี่ย นู่น ทางนู้น มีคนลงมาแล้วอ่ะ เรายังไม่ถึงเลยจะถึงยัง เขาเดินออกมากันหมดแล้วอ่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว เสียงน้ำ เดินไปกี่นาทีแล้ว ครึ่งชั่วโมงทุกคนเหลือครึ่งชั่วโมง โอ้สวยอ่ะ วิหินแดงอ่ะ โห มันไม่ใช่ทางเดินต่อนี่มันเป็นทางวิวเฉยๆมันเป็นวิวเฉยๆ
ลองดู
ไหน มาดูวิวก่อนมันเดินไปไม่ได้ทางเนี้ย ตกไปก็ขึ้นมาไม่ได้ ธารน้ำแข็งตรงนู้นว่ะ สวยมากทุกคน
ต้องมีจักรยานเข้าด้วย
เรามาถึงตรงนี้ จักรยานเขาจอดไว้เขาเดินเข้าไปเป้าเขาห้ามจักรยานเข้า
เอ๊ะ น่าจะใช้ได้หรือเปล่า
ห้องน้ำหรืออะไรอ่ะ
ห้องน้ำ ร่วมสุน
ส้วมหลุม
กระดาษมาด้วย
ไม่มีอ่ะ มันปิดอ่ะ เขาไม่ได้อ่ะ จะถึงแล้ว ไป เดินมา จะไม่ไหวแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ทุกคนอีกนิดนึง สู้ๆ กี่นาทีโหนี่ป่าทึบเลย ยี่สิบนาที แต่ขากลับเราต้องรีบออกมานะเพราะว่ามันมืด มืดมากเลยอ่ะนี่สี่โมงครึ่งเองอ่ะ
อีกแล้ว
มาถึงจุดตรงนี้จุดที่สองนะคะ จุดที่สอง สวยมาก คุ้มกับ ที่ที่เดินเข้ามา เกือบชั่วโมง ซูมให้ดูใกล้ๆมากเดี๋ยวเราไปต่อทางนู้นกัน ถึงแล้วค่ะ คุ้มค่าที่เดินเข้ามา หนึ่งชั่วโมงนะคะเกือบหนึ่งชั่วโมงห้ามใช้โดรนนะทุกคน สี่โมงครึ่งเกือบห้าโมง เราก็มาเจอกับ พี่คนนี้ยืนอยู่นะ แกบอกว่าหยุดแค่นี้นะคะ danger นะคะ คนเรามาถึงพี่คนนี้แล้วนะคะแกบอกว่าห้ามไปต่อนะเพราะอันตรายนี่เรามาถึงธารน้ำแข็ง Fox Glacier แล้วค่ะ เฮ้ธารน้ำแข็งที่อยู่มานานมากๆแล้วนะคะในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงนะ ใช้เวลา เกือบชั่วโมงนะคะก็มาถึงที่ธารน้ำแข็งแล้วสวยไหมคะ
โอ้ย ขาวสวยไหมอ่ะ นี่
สวย แต่ก่อนน่ะ
อืม
มันน่าจะเดินเข้าไปได้นะ สมัยก่อนน่ะ เหมือนแบบทางเนี้ย มันเข้าไปได้นะ แต่น่าจะถูกปิดทางเพราะน้ำไหลหลากน้ำท่วมนะคะ สวยมาก คุ้มค่ากับการเข้ามา เกือบหนึ่งชั่วโมง เหนื่อยมากแล้วชันทางชันมาก สวย ซูมใกล้ๆ สวย รู้สึกถ้าเห็นแต่ตาเปล่านี่แบบชัดนะ แล้วก็มีหมอก มีหมอกเพราะว่าฝนมันตกนะคะ เมื่อคืนฝนมันตก สวยจริงๆ ถ้าเพื่อนๆอยากมานะคะ ก็มานะคะ สวยจริงๆแล้ว
เหมือนภาพวาดเลยอ่ะตรงนี้อ่ะ เห็นไหมภูเขา อ่า แดดส่อง เห็นกับตาแล้วสวยนะ
เหงื่อแตกเลยอ่ะ เหงื่อแบบท่วมเลย
เมฆเมฆมันบังแล้วเห็นไหมอืม
ฝนมันจะตกวันพุธไง สวยมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็มาได้นะคะ ขับรถมาจากเมืองไฮเมอร์สปริงนะคะ ประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แต่ถ้ามาจากไครสต์เชิร์ชก็บวกไปอีกสองนะ ก็ค่อนข้างไกลเหมือนกัน แต่ว่าคุ้ม คุ้มค่ากับการเดินทางมาเลยนะคะ ลองมาเที่ยวดูนะคะ เพราะว่าสวยมากๆเลยค่ะ
ไปวิ่งครับ โอ้ยขามาเดินเอาขากลับวิ่งเลยเฮ้กลัวไม่ทันเหรออืมมีแรงมาจากไหนเมื่อกี้เห็นไหมหอบแหกแหก
เดินกลับออกมาแล้วค่ะทุกคน ใช้เวลาในการเดินกลับออกมาอีก สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็เป็นอะไรที่ยากกว่าจะไปถึงนะ ก็ทางมันมีทั้งชันแล้วก็ทางธรรมดานะคะ ก็คุ้มค่ากับการที่ได้ไปเห็นธารน้ำแข็งนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวธารน้ำแข็งที่เมืองฟอกเซียนะคะ เกาะใต้นิวซีแลนด์ นี่ข้างหลังสวยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมาท่องเที่ยวจะต้องมา แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนสนใจนะคะ อยากจะมาเที่ยวเกาะใต้หรือจะมาเที่ยวที่ฟอกเซียนะคะ ก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ เดินเข้ามาประมาณ หนึ่งชั่วโมง แล้วกลับไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ค่อนข้างชันนะคะ ก็จะพาเพื่อนไปเที่ยวอีกนะคะ เมืองต่อไปนะคะ จะไปอีกนะคะ ไปที่วานากะนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนติดตามเราไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ ถ้าชอบเอพามาเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ กดทุกอย่างเลยก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เอนะคะ แล้วเอจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองต่อๆไปอีกอีกหลายเมืองเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันค่ะ เดินออกมาค่ำแล้วค่ะ เกือบหกโมงเย็นแล้ว ข้างนอกเหลือรถเราคันเดียว แล้วก็กลับที่พักกัน วิว สวยๆแบบนี้ พี่แมวกำลังถ่ายวิว ตรงนี้ก็คือเส้นลำธารนะคะ น้ำที่ละลายลงมาจากกาเซียนะคะ จากธารน้ำแข็งข้างบนนู้น นี่เราเดินเข้าไปในภูเขานะคะเราเข้าจากตรงนี้นะคะ หนึ่งเกือบหนึ่งชั่วโมง คือเดินเร็วอะแต่ถ้าเดินช้าๆก็อาจจะถึงหนึ่งชั่วโมง แต่ขากลับมัน ขากลับมันออกมาเร็วกว่านะ เร็วกว่าขาเข้าไปอะใช้เวลาประมาณ เอ่อสามสิบห้านาที แล้วเดินเร็วด้วย แล้วก็กึ่งวิ่งด้วย เพราะว่ากลัวมันมืด ไปเรากลับไปที่พักกัน